ตอนนี้นะคะก็ขึ้นมาจากลำธารแล้วนะคะ ตอนเช้าๆตอนนี้ก็เป็นเวลา7 โมงแล้วนะคะ บรรยากาศตรงนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะตีนเขาริมลำธารนะคะดิชาก็พาทุกๆคนมาชมบรรยากาศแบบชีวิต slow life ค่ะ ไปไหนไปกันนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ปากซองเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนบรรยากาศ สุดยอดจริง ๆ นะคะ ค่อนข้างดีนะคะ ข้างล่างเป็นลำธารนะคะนิชาขึ้นมาจากลำธารแล้วนะคะฝนตกปรอยๆตลอดนะคะ แต่เราก็ไม่หวั่นนะคะ ความสุขในทริปนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ทุกๆคน มองไปไกลๆนะคะ ก็จะเห็นเป็น ภูเขานะคะ ข้างหลังนิชาก็จะมีภูเขานะคะ อยู่รายล้อมนะคะฝนก็ตกปรอยๆลงมานะคะ บรรยากาศสุดยอดจริง ๆ ค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะนิชาก็พาทุกๆคนมาเดินค่ะเอา บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ แบบสบายๆนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นจากลำธารแล้วนะคะ ทุกคนก็จะกลับไปที่พักนะคะ ที่พักก็อยู่ติดลำธารเลยนะคะ ทุกคนดูสิคะบรรยากาศดีไหมคะ มีอู่น้อยด้วยนะคะ ทุกคน <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราก็เดินกลับแล้วนะคะ ทุกคนเดินกลับแล้วค่ะนะคะ วันนี้รู้สึก happy มากๆเลยนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ด้วยค่ะ ดูสิคะดอกไม้นะคะ โอ้โหนะคะ ดอกไม้นะคะ มีดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ ทุกคนดูสิคะ นี่นะคะ ดอกไม้สวยๆริมลำธารนะคะ ทุกคนดูสิคะ เห็นไหมคะบรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะคะ กลิ่นหอมเล็กน้อยนะคะ บรรยากาศ สุดยอดนะคะนิชาก็พาทุกๆคนมาชมบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะคะอยู่ที่นี่ก็เป็น ทุ่งหวายนะคะโฮมสเตย์แล้วก็มีลำธารมีภูเขานะคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ เสียงน้ำตกเสียงลำธารไหลลิ่นๆๆๆๆอยู่ข้างหลังของเรานั่นเองนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีมากๆตอนเช้าก็มีหมอกนะคะตรงบริเวณภูเขามีหมอกนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ทุกคนมองไปข้างหลังก็เป็นภูเขานะคะ ดูสิคะตรงนั้นคือภูเขานะคะ มีหมอกด้วยนะคะ แล้วก็ดิชาก็ พาทุกๆคนนะคะ มาตรงนี้นะคะนี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศนะคะ ริมลำธารเห็นไหมคะ ตรงนั้นนะคะ ก็เป็นริมลำธารมีชิงช้ามีอู่นะคะ ดูสิคะตรงนั้นน้ำไหลลิ่นๆๆๆๆๆนะคะ น้ำไหล <laughs> สดชื่นมากๆนะคะ น้ำสะอาดแล้วก็สดใสแล้วก็สดชื่นมากๆนะคะ สะพานก็เป็นไม้เดินข้ามนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน ดูสิคะเราพาความสดชื่นมาฝากทุกๆคนนะคะ เอาบรรยากาศดีๆนะคะ มาเติมพลังนะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะ เหนื่อยมาทั้งปีนะคะ ชีวิต slow life ของเรานะคะไปพักผ่อนเรื่อยๆพักผ่อนบ่อยๆตามแต่กำลังของเราจะมีนะคะ ไม่ต้องสุขอย่างใครเขาสุขในแบบของเราก็พอใจแล้วนะคะ ทุกๆคน ดูสิคะ